สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของระบบ K-ETA ทุกคนนะคะ ก็ถ้าเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่คำว่า apply for K-ETA นะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเราก็จะต้องมาเลือกประเทศนะคะ เรากดที่ Asia Pacific ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่เป็น Thailand นะคะ ทุกคนใส่เป็น Asia Pacific และ Thailand นะคะ หน้านี้จะมีอยู่ 2 ช่องที่เราต้องกรอกนะคะ แล้วที่เหลือก็คือใส่เป็น agree ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง agree เนี่ยก็คือเรายินดีที่จะให้ระบบ K-ETA เนี่ยตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเราได้นั่นเองนะคะ เราก็กด agree ไปหมดเลยนะคะ ไม่ต้องแปลก็ได้ พอกดเสร็จนะคะ เราก็กด next นะคะ เพื่อไปหน้าถัดไป หน้านี้นะคะเขาจะให้เรากรอกเลขพาสปอร์ตแล้วก็อีเมลนะคะ ทุกคนเลขพาสปอร์ตแล้วก็อีเมลนะคะสำคัญก็คืออีเมลนะคะ เราต้องใส่ตัวที่เราล็อกอินเข้าเช็คได้นะคะ เพราะว่าถ้าตม.ส่งข้อมูลมา แล้วเราเช็คข้อมูลไม่ได้เนี่ยเราจะเสียสิทธิ์นะคะ ตัวนี้เลขพาสปอร์ตนะคะ ใส่เข้าไป ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นอีเมลนะคะ ใส่อีเมลของเราลงไปนะคะ หรือจะเป็นของคนอื่นที่เรารู้จักก็ได้นะคะ เพื่อรับผลจากระบบ ETA นั่นเองนะคะ ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน กรอกข้อมูลลงไปเลยนะคะ เป็นพาสปอร์ตกับอีเมลนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งช่องแรกเป็นพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตเลขพาสปอร์ตนะคะ ช่องที่ 2 ก็คืออีเมลนะคะ ส่วนหน้านี้นะคะ เราจะต้องโหลดข้อมูลหน้าพาสปอร์ตของเรานะคะ เอาเฉพาะหน้าที่มีรูปเรานะคะ อีกหน้าหนึ่งไม่ต้องใช้นะคะ เรากดตรงคำว่า add file นะคะ แล้วมันก็จะมีไฟล์ให้เราที่เราถ่ายรูปไว้ในโทรศัพท์หรือว่าในคอมพิวเตอร์นะคะ เรา add file แล้วก็กดไปเลยนะคะ พอกด next มานะคะ หน้านี้เขาก็จะให้เราเลือกเพศนะคะ จะเป็น select the sex as written on your passport bio page นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายตอบ male ถ้าเป็นผู้หญิงตอบ female นะคะ ช่องถัดมานะคะ ก็คือให้ใส่เป็นsurname in English นะคะ เราก็ใส่เป็นนามสกุลของตัวเองที่เขียนใน passport นะคะ ยึดตาม passport ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ surname เป็นนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนช่องถัดมานะคะ จะเป็น given name in English นะคะ จะใส่ชื่อตัวนะคะ ชื่อของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นของหลักสากลเขาจะใส่เป็นนามสกุลแล้วก็ชื่อนะคะ ช่องถัดมาก็จะเป็นปีเดือนวัน ปีเดือนวันเกิดของเรานะคะ ก็คลิกได้เลยนะคะ ตรงที่เป็นลูกศรตรงนี้นะคะ เราก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราเกิดปีอะไรเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ ช่องถัดมาเป็นหมายเลขพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งจะมีให้เราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราสแกนมาแล้วเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นselect the expiration date of your passport นะคะ ตัวนี้จะเป็นปีเดือนวันหมดอายุของพาสปอร์ตนั่นเองค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็กด next นะคะ หน้าต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราใส่เป็น information นะคะ ตัวนี้เขาจะถามเรานะคะว่าเราเนี่ยมีสัญชาติอื่นหรือไม่นะคะ นอกจากที่โชว์ในพาสปอร์ตนะคะ ถ้ามีนะคะตอบ yes ถ้าไม่มีตอบ no นะคะ ส่วนช่องนี้นะคะก็คือให้เราใส่เป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ในเมืองไทยนะคะ ถ้าหากไม่มีนะคะ เอาของคนอื่นได้นะคะ ที่เรารู้จัก ช่องนี้นะคะเขาก็จะถามเราว่าเราเคยไปเกาหลีหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no นะคะ แล้วก็ถามว่าจุดประสงค์ของการเดินทางของคุณคืออะไรนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีแบบ Tour Business Meeting Game Competition ต่างๆนะคะ ซึ่งแพรแคปหน้าจอมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าระบบนี้ค่อนข้างจะ protect ตัวเองพอสมควรนะคะ แล้วก็ช่องนี้นะคะจะเป็นการใส่รหัสไปรษณีย์ที่พักในเกาหลีของเรานะคะ เราก็กดรหัส 5 ตัวลงไปนะคะ เป็นรหัสไปรษณีย์แล้วมันก็จะขึ้นให้เราอยู่ตรงแถบสีเทานะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ใส่เป็นชื่อที่พักนะคะ ถ้าเราจองโรงแรมนะคะ เราก็ใส่ชื่อโรงแรมลงไปนั่นเองค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ เป็น 9-10 จงโล 54 กิลเนี่ย ก็คือเป็นที่อยู่ตามที่เราใส่รหัสไปรษณีย์ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรที่โรงแรมนะคะ ส่วนช่องนี้ก็คือใส่เป็นอาชีพของเรานะคะ ซึ่งอาชีพเนี่ยก็จะมีแบบไม่มีงานประจำทำ เป็นนายตัวเอง ทำเกี่ยวกับฟาร์มปศุสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นแม่บ้านที่ดูแลสามีครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มี ECT นะคะ ECT ก็คืออาชีพอื่นๆนะคะ ซึ่งส่วนมากถ้าใครมีธุรกิจส่วนตัว แนะนำให้ใส่เป็น ECT แล้วก็เลือกธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ระบุด้วยค่ะว่าเราทำอะไร แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาก็จะถามเราว่าเรามีไข้เหลืองหรือเปล่า ไม่มีตอบ no นะคะ แล้วก็จะมีถามนะคะว่าเรามีประวัติอาชญากรรมหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ตอบ no นะคะ ส่วนหน้านี้นะคะให้เราใส่ add file นะคะ โหลดรูปภาพนะคะ ตามตัวอย่างที่เขาให้มา ถ้าในกรณีที่เราใช้ระบบสแกนใบหน้าเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบเราโหลดแอปพลิเคชันมาในมือถือนะคะ แต่ถ้า add file เนี่ย ก็คือเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ PC หรือลงทะเบียนในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ กด next ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น personal information นะคะ เราก็ใส่นะคะ ประเทศที่เราเกิดนะคะ Thailand นะคะ ตัวนี้จะมีขึ้นให้เราอยู่แล้วนะคะ อันที่2นะคะ จะเป็น enter place of birth as written on your passport bio page นะคะ ก็คือจังหวัดที่เราเกิดนะคะในพาสปอร์ต ส่วน 2 ช่องนี้นะคะ จะเป็นวันเดือนปีที่เราจะเดินทางเข้าเกาหลีนะคะ แต่จะมีตัว remark สีแดงนะคะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ถ้าเรายังไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะเดินทางวันที่เท่าไหร่ ส่วนช่องนี้นะคะ เขาถามว่าคุณมีคนรู้จักในเกาหลีหรือไม่นะคะ ถ้าใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no นะคะ ช่องนี้เขาถามว่าคุณมีผู้ติดตามที่จะเดินทางไปเกาหลีหรือไม่นะคะ ถ้ามีนะคะตอบ yes ไม่มีตอบ no นะคะ ถ้าเราเดินทางกับเพื่อน จริงๆเราตอบ no ก็ได้นะคะ แล้วค่อยไป add member ตอนที่เราลงทะเบียนเสร็จนะคะ หน้านี้นะคะเขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่า เขาจะให้เราเลือกนะคะว่าเราเนี่ยเคยเดินทางไปประเทศอื่นมาแล้วหรือยังนะคะ นอกจากเกาหลี ถ้าเราไม่มีนะคะ เราก็ใส่select not นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยไป ถ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะถามว่าคุณเป็นพนักงานของบริษัทอะไรที่ไหนหรือเปล่านะคะ ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เราก็ตอบ no นะคะ ถ้าเรามีธุรกิจทำงานบริษัทนะคะ เราก็ตอบ yes แล้วเขาก็จะมีให้เราใส่ที่อยู่บริษัทแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ส่วนช่องนี้ก็คือเงินเดือนนะคะ เราก็เอามาแปลงนะคะว่าดอลลาร์เนี่ยทำอะไรยังไงนะคะว่ากี่บาทนะคะ แล้วก็มาแปลงเอานะคะ ใน Google ก็มีนะคะว่า30,000 บาทไทยเท่ากับกี่ US ดอลลาร์นะคะ พอเราใส่เรียบร้อยก็กด next ค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะทุกคนหน้านี้ก็คือจะเป็น check information นะคะ เขาก็จะให้เราเช็คนะคะว่า nationality สัญชาติ name date of birth sex passport number passport expiration date แล้วก็ national ID number ของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็คือเช็คดีๆนะคะ ทบทวนให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าถูกแล้วเนี่ยเราก็กดไปที่ make payment นะคะ แต่ถ้าเรามีผู้ติดตามหรือว่าผู้ที่จะเดินทางด้วยนะคะ ให้เรากดที่ add member นะคะทุกคน อันนี้ขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ เราก็กด I agree all นะคะ ข้างบนสุดนะคะ แล้วตัวนี้ช่อง 4 ช่องนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นหมายเลขหน้าบัตรเครดิตของเรานะคะ แล้วก็ใส่เป็นเดือนแล้วก็ปีของหมดอายุนะคะ แล้วก็กด next ค่ะ มันก็จะจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะทุกคน พอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น your application has been complete ก็คือการลงทะเบียนของคุณสำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะแจ้งนะคะว่าเขาเนี่ยจะส่งอีเมลไปให้คุณนะคะ ตามอีเมลที่คุณแจ้งไว้ภายใน 72 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็จะมีที่อยู่อีเมลแล้วก็information ส่วนตัวของคุณตามนี้เลยนะคะทุกคน แบบนี้คือยังไม่ได้ถือว่าผ่านนะคะ แต่เขาเรียกว่าการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับการลงทะเบียน ATA สวัสดีค่ะ